โอ้โหย มือนี้มีแต่วัยรุ่นเนาะครับหน้าเวที ร้องเพลงใดขึ้นเพิ่นกระเต้นน้ำสู่เพลงสู่เพลง เปรียบเสมือนเพลงประจำวัยประจำอายุพี่บานฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องแต่ผมมือนี่พี่น้องชาวขอนแก่นวันนี้ดีใจมากมายครับได้มาพบเจอกับพี่น้องทางโตโยต้าแก่นนครนะครับผมขอบคุณน้ำบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมกับบริษัทโตโยต้าแก่นนครจำกัดครับพี่น้องจัดงานนี้ขึ้นมาบอกเลยว่า มือนี่เขาฉีดผ่อนผ่อนรถบอนี่เขาฉีดผ่อนรถผ่อนหยังบอ ผ่อนแมันบอเออคนมีปู่มดศอกมดสั่นหยังกับเขาก็ไปถามมาเท่าไหร่เด้อเพื่อนนี่กูอยู่ดอกศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์บอนี่เรื่องไหนนี่ เออ บอศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหนเนาะขนาดเสียกับไปออกแบบมาว่าสั่นไปไล่ขาอันข้อตูมมาไปหาเสียเอาใจลูกค้าเขาเด้อสันดอกให้บอนี่โตยังนี่
โตโยต้าครับ
เออวันนี้หน้าเวทีมีคนโสดไหมฮะ ไม่น่าถามเนาะ <laughs> ยังก่อผัวแม่อยู่ข้างทางพะนะโอ้ยเนาะ จะสั่งกะว่าเนาะไม่หรอกโสดก็ดี โสดก็ดี แม่นบอ คุณจะคุณยาน้องซี่เกียมกับโสดนั่นน่ะก็ได้ เพื่อนมาพอออกแล้วผัวสันนี่ว่าสันอยู่น้ำหลานนี่แหละว่าสันเพื่อนมา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณโตโยต้าแก่นนครวันนี้ที่นำพาความสนุกมาพบพอกับพี่น้องเข้าขอนแก่นบางคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอยู่ขอนแก่นคือกันเนาะไหนใครไม่เคยเห็นผมบ้างครับในนี้ โอ้โห น้อยมาก แสดงว่าเห็นหน้ากันบ่อยมากแล้วนะครับตอนเย็นเราก็เจอกันที่บุญบั้งไฟนะครับผมบ้านอะไรนะบ้านสำราญตีบ้านสำราญตำบลสำราญตีมือแรงวงไงบ้านโคกตีโคกนางงามตีโอ้ตำบลโคกอะไร ตำบลสำราญตีโอ้กก็เห็นงานหลายเนาะสูงอืมก็เออยังกันเลยวันนี้ขอบคุณทางทีมผู้บริหารด้วยนะครับผมที่อนุมัติงบมาให้พวกเรามาแสดงในวันนี้นะครับผมวานนี้คุณน้ำแข็งนะครับที่ประวันแมนบอลเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็บิวกิติมาเล่นไปแล้ววันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมค่ายเพลงยกทัพมาเลยนะครับผมส่วนหนึ่งบริมาพอส่วนหนึ่งกับไปถ่ายอยู่งานบุญบังไฟอ้าวหนึ่งผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆขอบคุณแม่ๆ เตรียมดีๆนะ เอ บี ซี เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ ผมดัง มา ขอบพระคุณครับให้ปะเนี่ยขอบพระคุณครับผมปฏิทินตี พ่อเมืองคนเด่นบำรุงบำบัดทุกข์บำรุงฉุก ผมขอ ฝากน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป เป็นกำลังใจ ให้ลูกหลานชาวเมืองขอนแก่นครับพี่น้องต่างชื่อต่างเสียง หนึ่งฟันเฟืองของพี่น้องชาวขอนแก่นคือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับ ไม่ ลืมแฟนเพลง ตราบชั่วชีพบ่ลืมแฟนเพลง โอ้ยอยากขี่รถโตโยต้าเนี่ยเนาะ เสียงปรบมือคุ้มค่ากับค่าจ้างที่มาให้เป็นหน้าม้าในวันนี้มากครับคนละหนึ่งร้อยบาทเสร็จงานนี้ไปรับทางที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับวันนี้ดีใจมากครับผมกับคุ้มค่าจริงๆกับเหงื่อที่เราแตกสดๆนะครับผมวันนี้พัดลมก็เปิดให้แต่นักดนตรีใช่ไหมฮะนักร้องไม่ได้เลย เออท่านผู้ชมก็เย็นสบายสบายดูแดนเซอร์เราน้ำแตกน้ำแตนแล้วน้ำผิวขนาดนี้น้ำข้างล่างขนาดไหนครับเนี่ย
เป็นจำนวนมากครับ
จำนวนมากอันนี้อันนี้เป็นคนขอนแก่นไหมเนี่ย อันนี้คนขอนแก่นไหมอันนี้คนบ้านไหนเนี่ย
คนอุดรค่ะ
อุดรเอวดีอยู่บ่นี่บ่เสียดอกบ่เสียดอกของอุดรเอวดีบ่เสียดอก อุดรมันเป็นยังไง
อุดรกับเอวดีคือจังบอดเนี่ยแหละครับผม
เดี๋ยวเอา อันนี้จังหวัดใดนี่จังหวัดใด
สารคามครับ
เอาจังหวัดคนนอกพื้นที่มานี่มาจังหวัดใด
ขอนแก่นครับ
เอารอดตัวคนขอนแก่นจังหวัดใดล่ะ
อุดรครับ
อุดรอ่ะอุดรไป มา ส่วนกูคนขอนแก่นเออบุเกี่ยว ไปอาจารย์ ขอแบบเซ็กซี่แบบฝรั่งเศสด้วยอาจารย์เด้อ อันนี้เขาเรียกว่าท่าสะพานโค้ง เร็วขึ้นกว่านี้อาจารย์เร็วขึ้นกว่านี้ ไป เขามันเด็กนอกพื้นที่เขามาอยู่อาศัยบ้านเพื่อนลา ฮึบ เฮ้ย มาหมุนขึ้นลูกค้างกันปกติกันได เศร้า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  ขั้นนั้นแล้วกันมากันขี่มักยอกเอามานี่มา สูบเมี่ยงขอนแก่นบ่ได้ให้มาขอนแก่นมาล่ามาสามขอนนี่มา เอาอาจารย์เอาแบบหมอลำเด้อบัดนี้เด้อขอนแก่นมันก็เป็นเมี่ยงหมอลำเสียงแคนไปอาจารย์ ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ โอ้ย เจ้าก็เบิ่งคุณพ่อแล้วนะยิ้มเปื่อยๆอยู่เนาะบักกันนี่ก็ได้ พูนผู้สาวผู้แสมึงก็บ่เดาใส่ เออ มึงเห็นมาแล้วนะคุณพ่อไปแล้วจังไหนล่ะยุงสิล่ะเพิ่นเก็บตายุงสิล่ะทั้งดูตรวจทั้งเฝ้าจบสนตีเฝ้าแล้วจบสันดอกมาขึ้นมา ขออภัยด้วยคุณพ่อเด้อเบาหยอกเบาหยางต่ออายุขึ้นไปให้ยืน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 เอ้าจากทราบไปหาเร็วครับอาจารย์ตีจ้า สู้สิไปใส่ สู้คือสิเป็นเพลงฝรั่งบัดนี้ ล่ำแหล่ล่ำแหล่ละ โอ้ย กูมานายสุดแดนเสือตัวเกียวฉบับ มาฟังเพลงเล่แต่สมัยโบราณเล่นี้มีแต่นานสืบต่อกันมาแลบอกพี่น้องเริ่มชีวิตชีวาจบรายนำพามาถึงปัจจุบันคนเราไม่แน่พันแปรเปลี่ยนพันเกิดโลกเดียวกันไม่แน่ไม่นอนผมเกิดเป็นคนบ้าตาบนเร่ร่อนจำใจจำจรกันเรื่อยๆไปพ่อแม่แยกทางแต่ผมยังไปปล่อยลูกเอาไปอยู่กับยากับยายพอผมโตมาได้ศึกษาเรียนรู้อยู่กับคุณครูผู้รู้ทางเดินและชอบความเพลิดเพลินด้านศิลปินมันสุดจริตการทำมาหากินด้านศิลปินนักร้องหมอลำจะทำไงเนาะ เออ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  เออ จะทำไงเนาะพ่อแม่จำจากรากแต่เยาว์วัยก็แม่ได้จากไปอยู่ประเทศฟินแลนด์หนีจากเมืองไทยไปอยู่ไกลต่างแดนประเทศฟินแลนด์นะข้ามแดนทะเล ผมร่อนเล่ตามหาคุณแม่สุดใดก็แล้วแต่เราแม่บังเกิดผมอายกมือกราบไหว้คุณพระอินทร์พระพรหมได้เจอแม่ผมผู้มีพระคุณเดียวที่กลับมาแล้วอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เออเออเออ เออ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวนี้กลับมาแล้วอยู่อุดรธานีฝากน้องฝากพี่จำชื่อจำเสียงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอไอ้แฟนข้างเคียงฝากเป็นสำเนียงเสียงร้องเสียงลำอาเสียงก็ไม่เก่งมันจำเป็นต้องทำคือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางไหนอาคนก็ไม่รอพอไปวัดไปว่าแล้วแต่ชะตา วาสนาพา ไป ใจยังสู้ให้เอ็นดูเดือแฟนพี ใจยังสู้ให้เอ็นดูเดือแฟนพีไอเดินทางเส้นนี้ เส้นนี้ถึงมองจางสีเสา มากลาวเอาบอกลาวานขอถ้าพอไปพ่อมาเราสักท่าให้ไปอื่นเชิญไปบ้าน เชิญไปบ้านทางอุดรป่าย้อนย้อนยังอยู่คอยท่าตอนไปถอนปอไกล ขอรับใส่ทุกทานไม่วันหาบ่ได้ขีนสัตว์ ว่าทอได้ ก็มา ได้ ว่าตอใดก็มาได้ ว่าจะมีข้าวสารอาหารแห้งให้กิน เฮ้ยมันคือสวนสนุกแต่สูสุดเท่ากับฉากมาเข้ากันแห่เมื่อนี้ ไปไปไป